สวัสดีค่ะ สิมาทำกับข้าวต่อเนาะค่ะ เสียดายหัวกุ้งมันเหลือ น้าอ้วนลาวเอาผัดสะตอบัดนี้ หัวมันเหลือ เสียดายเนาะ ซื้อมาแพง เดี๋ยวสิมาเฮ็ดต้มยำ กินน้ำซุปมันเนาะ <laughs> เสียดาย กะตั้งหม้อไว้แล้วค่ะ ใส่ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด อิหยังเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ รอมันเดือด ใส่เกลือนิดนึง เกลือแกง ใส่เกลือ ปรุงเลยค่ะ เฮ็ดแบบง่ายๆ บ้านๆ บ่ต้องพิถีพิถัน มีหยังก็ใส่ ใส่ ใส่ ใส่ไป เสียดายเนาะ บักหลายบ่ เดี๋ยว อันนี้เห็ดนางฟ้า ใส่ไปเลย ใส่เห็ดก่อน เพราะว่าเห็ดมันสุก รอมันเดือดจักคราวก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมารอเบิ่ง เดี๋ยวมารอเบิ่งตอนมันอันนี้ โอเคเนาะค่ะ กะเดือดแล้ว กะใส่มะเขือเทศลงไปจักหน่อย พอมีสีสัน น้ำมะขามเปียก ไผมักส้มก็ใส่ส้ม เปรี้ยวจี๊ดจ๊าด ใส่พริกเผาจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เพราะมันมีสีสัน สีสันสดใส ซิมเบิ่งน้ำ เปรี้ยว
ใส่บักม่วงเหรอ
ต้มยำใส่บักม่วง มะขามค่อยส้ม เดี๋ยวสิกินให้แซ่บ บีบบักนาวใส่ จ้ะ ใส่หัวกุ้งเลยจ้ะ เหลือแต่หัว โตมันเอาไปผัดสะตอล่ะ เหลือตัวน้อยหนึ่งอยู่ ลักไว้ ลักเสี่ยงไว้ กุ้งมันสุกง่ายแล้วค่ะ ผักชีใบเลื่อยบ่มี เป็นหยังเนาะ ใส่อันนี้แทน ใส่ใบกะเพราแทน ผักชีใบเลื่อย แล้วกับข้าวบ่มา เดี๋ยวเอาผ้าคลุมไว้ เก็บเลยอ้วน
ใส่ผงนัวหรือเปล่าน้ำมัน
ใส่แล้ว เออ ลืมใส่นิดนึง
ใส่เกลือดีกว่า
เกลือก็ใส่ไปแล้ว แซ่บแล้ว แซ่บบ่แซ่บก็ต้องแซ่บ เฮ็ดให้กิน แล้วมาบอกว่าใส่นั่นใส่นี่
ระวังมันจะเค็มเด้อ
บ่มีเค็ม บ่มีเค็ม เดือดแล้ว
เห็ดดองที่เคี่ยว
สุกแล้ว ใส่พริกแห้งค่ะ
เห็ดดองแต่ว่าลำลำ
มันยังได้เป็นอยู่
ลำด้วยเนอะ
มันได้ส้มอยู่
เหมาะขนาดเลย มันต้องดองใส่ปี๊บไว้ มันหอมเกี่ยวกับข้าว
บ้านอ้ายอะ พากันดองเห็ดใส่ปี๊บ เขามีแต่ดองใส่โอ่งใส่ไหใส่กระปุก ดองใส่ปี๊บอันนี้ เรียบร้อยแล้วจ้า เดี๋ยวมากินกันเลยค่ะ ใส่ใบกะเพรา เดี๋ยวเติมบักนาว เติมในถ้วยเอา
มาเด้อ ใผอยู่ใกล้ๆ ก็มา
คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แล้วกันเนาะค่ะเนาะ บอกผิดบอกถูก อันนั้นมันกดไอ้คลิปให้แน่
ใผอยากก็มาเด้อ ติ้วคอมาตวยเด้อ
สุกแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ